หน้าตาหนูอาจจะเปรี้ยวอยู่มั้งแรด แรดเลยค่ะเขาอะเอายาใส่ในแอร์ค่ะไม่ได้ถึงขั้นหลับนะมันแค่เหมือนเนื้อตัวมันหมดแรงเฉยๆอะไรเงี้ย เคยเจอเรื่องหนึ่งในโรงเรียนนี้อยากเมามาก
อืม
หนูไปเต้นงานโรงเรียนใช่ไหมคะที่ที่นครศรีธรรมราช มั่นใจมากตอนนั้นเพราะเพื่อนก็เริ่มมีแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อน protect กันอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็กลัวนะก็คือสัญชาตญาณก็คือเป็นคนที่กลัวรุ่นพี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยจำได้ว่าหนูไปเต้นที่งานโรงเรียนเสร็จปั๊บอะแล้วหนูโดนซุบซิบหนักมาก
อืม
ซุบซิบว่าหนูเอาส้มอะไว้ในหน้าอก แล้วยิ่งทำให้คนไม่ชอบหนูไปเลยอะแล้วหนูถามหน่อยหนูเด็กมาก
เออ
หนูไม่เคยเอาส้มไว้ในหน้าอกเลยอะ หนูเลยรู้สึกว่าจำได้ว่าตอนนั้นเต้นเพลง Loving You Too Much So มาตอนเด็กใช่ไหมคะแล้วแบบคนก็ไปพูดกันเลยว่าหนูเอาส้มใส่หน้าอกแล้วเวลาเต้นอะส้มหล่น
อืม
ไม่เหมือนส้มหยุดนะอันนี้คือส้มหล่น
อืมส้มหล่น
แล้วหนูก็เลยแบบ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เฮ้ยเอามาจากไหน
เออ
คือพี่ตอนเรียนอยู่โรงเรียนนะไปจะเอาส้มมาจากไหนมายัดหน้าอกแล้วพี่เสื้อในอะ
อืม อืม อืม
ตอนเด็กมันยังไม่ได้ใส่เลยมันใส่เหมือนพวกแบบบราแบบแบบเด็กๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนที่ถูกคุกคามอ่ะหนูตอนนั้นรู้สึกว่าจะสิบหก
โอ้กำลังแรกแรกแย้ม
สิบเจ็ดแรด แรดเลยค่ะกำลังหนูพูดได้เลยพูดได้เลยเพราะว่าแบบเรากำลังจะเฟดจากคุณพ่อแล้วคือเป็นวัยที่แบบ
อืม อืม
เราไม่เข้าใจคุณพ่อแล้วเราไม่เอาแล้วเราเริ่มแบบสามารถแบบทำงานด้วยตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่ถึงขั้นทำงานแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเราแบบเราสูงอะ
เป็นช่วงวัยนั้นแหละ อืมอืมอืม
ความเราสูงเราโปร่งด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือตอนนั้นหนูกลับจากเจอแฟนที่ห้างเนี่ยแหละค่ะว่าแฟนทำงานในห้าง
ค่ะ
แล้วตัวหนูอ่ะก็ นั่งแท็กซี่ ซึ่งนั่งแท็กซี่อ่ะด้วยความทุกคนอย่าไป friendly อะไรมากนะอันนี้คืออยากจะเตือนสติทุกคนมาก
อืม
คือตอนนั้นมันระบาดเรื่องที่ว่าเขาอ่ะเอายาใส่ในแอร์ค่ะในตอนนั้นเนาะแต่ตอนนั้นนะคือหนูเด็กมากจริงๆไม่ได้คิดอะไรรู้สึกเขาว่าคุยตอบโต้กับเราดีมากเรารู้สึกว่าเนี่ยแบบคนไทยอ่ะเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนั้นหนูแต่งตัวไม่ชิดถ้ามันน่าจะมีรูปข่าวอยู่
อืม อืม
คือใส่กางเกงขายาวสีน้ำตาลเสื้อสีน้ำตาลเป็นลายๆนี่แหละค่ะก็คุยคุยคุยเขาถามเขาก็ชมเราอะไรเงี้ยเราก็เขินเป็นอิริยาบถของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาเข้าถึงเรื่องของว่า เขาอ่ะ ชอบแบบออฟ พีอาร์
อื
ประมาณนี้ตอนนั้นนะตอนเด็กเรายังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า
ม
พี อาร์ แต่พอจะรู้ว่าโอเค พี อาร์ น่าจะเหมือนในในร้านเหล้าอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบเด็กเราก็ตื่นรู้อะค่ะเราก็แบบจริงเหรอยังไงบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ออฟนะนู่นนี่นั่นแบบดีก็คือเขาเล่าเล่าลงลึกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าแบบ หรือว่าไม่มีอะไรวะเราไม่รู้แต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ไม่ค่อยชอบใจกับคำพูดแล้วเรารู้รู้สึกแบบเอ่อไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามข่าวต่อเลยอะไรเงี้ย
เราไม่ มองแง่โลกแง่ดีวะ อืม
ซึ่งมันก็แบบแต่ความไหวตัวทันของหนูคือหนู wake up ขึ้นมาใช่ไหมคะไม่ได้ถึงขั้นหลับนะมันแค่เหมือนเนื้อตัวมันหมดแรงเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อื
พอเสร็จแต่หนูไม่ได้ดิ้นนะคือหนูแบบตอนนั้นน่ะหนูเก่งไหมคือหนูมีสติคือหนูรู้ว่าหนูไม่ควรจะกรี๊ดไม่ควรจะโวยวายหรืออะไรก็ตามแต่แบบเลยตามเลยไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บแบบพอหนูมีสติหนูก็เลยโทรไปที่ front โรงแรมมันเป็นม่านรูดนะคะ ใช่เป็นม่านรูดแล้วหนูโทรไป front โรงแรมแต่หนูรู้สึกเหมือน front โรงแรมตอนนั้นเขารู้สึกว่าหนูอะ อำหรือเปล่า เพราะว่ามันใช้เวลานานมากกว่าที่เขาจะมาตอนนั้นอะไรเงี้ยหนูก็เลยใช้จังหวะที่เขาอาบน้ำนั่นแหละหนูก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยวิ่งไปหน้าวิ่งไปหน้า front แล้วก็เกิดการแจ้งความตอนนั้นเลยแท็กซี่ยังไงก็น่ากลัวแต่ไม่ได้หนูไม่ได้กล่าวหาถึงทุกท่านนะคะอย่างส่วนตัวหนูหนูใช้แอป ตลอดเลยไม่ได้ทำให้หนูกลัวหรืออะไรนะหนูแค่รู้สึกว่าแบบเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถมา affect เราได้เพราะว่ามันเป็นการเตือนใจตัวเองอะไรเงี้ยแค่รักษาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเจ๊จะใช้แอปพอรู้สึกว่าสุดท้ายเราจะเกิดอะไรขึ้นนะมันมีแอปที่ตามตรงนี้ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เจ๊ไม่ค่อยคุยกับแท็กซี่แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาอยากจะเจาะลึกถึงตัวเรามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่มันดีที่มันเกิดขึ้นตอนเด็กเราไม่ได้มีปมจนถึงโตค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจหรือไม่ได้เจ็บที่จะเล่าหนูรู้สึกว่าแบบมันมันแค่เป็นเส้นทางชีวิตจริงๆค่ะ